เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
2 นาทีนะคะ กับช่วงเวลาของรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ค่ะ รายการของเราเป็นความร่วมมือของสถานีวิทยุ FM 105 Smile Thailand กับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยค่ะ ยังอยู่กับดิฉันชลกนกพยัตวิภูนะคะ เบรกที่ 2 ของวันนี้ในช่วงส่องประเด็นร้อนค่ะสัปดาห์นี้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภากำลังพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญที่จะมากำหนดกติกาที่ว่านั่นคือเรื่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะ โดยหนึ่งในประเด็นสำคัญที่จะต้องมาหาข้อสรุปก็คือวิธีคำนวณจำนวนสสเนี่ยแหละค่ะ และนอกจากนั้นสำนักข่าวหลายสำนักต่างก็พาดหัวกันด้วยคำว่าหารร้อยหาร500บัตรใบเดียวบัตร2ใบว่าแต่มันคืออะไรหมายถึงอะไรสำคัญอย่างไรกับพวกเรานะคะ จะมาสอบถามเรื่องนี้กันค่ะ กับดร.สุริยะใส กตศิลา คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชลกนกครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ขาอยากรบกวนให้อาจารย์อธิบายให้เราฟังแบบเข้าใจง่ายๆกับคำนี้ค่ะ หารร้อยหาร500ว่ามันคืออะไรและแนวทางมันต่างกันยังไงคะ
หารร้อยเนี่ยก็เหมือนกับการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ 2540 ก็คือ เอาจำนวนผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ
ค่ะ
เอาร้อยไปหาร เมื่อเอาร้อยไปหารเนี่ยสมมุติว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
40 ล้านคนสมมุตินะ
ค่ะ
สมมุติ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อเอาร้อยหารเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ 400,000 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อได้ 400,000 เนี่ยก็เท่ากับว่า พรรคที่จะได้จำนวนปฏิริษีสส1คนเนี่ยพรรคนั้นจะต้องได้คะแนนอย่างน้อย 400,000
อืม
คุณชลกนกนึกออกไหม คือมันต้องคำนวณค่ามาตรฐานกลางก่อน
ค่ะ
ว่าสส 1คนเนี่ยต้องใช้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องได้เสียงเท่าไหร่พูดง่ายๆนะเมื่อสสบัญชีรายชื่อตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่แก้ไขเนี่ยเขาให้แค่100คนนะฉะนั้นก็เอา 100ไปหารจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่ามาใช้สิทธิ์ทั้งประเทศรวมทั้ง400เขตทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง40 ล้านคนเอา100 ไปหารเท่ากับ 400,000 นั่นหมายความว่าพรรคใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็ก
40 ล้าน ค่ะ 400,000 ค่ะ
นะครับ ต้องได้ 400,000 ขึ้นไปถึงจะได้สส1คน
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ปัญหาที่พรรคเล็กเขามีปัญหาคือว่าบางพรรคเขาได้สสแค่ 30,000 50,000 60,000ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เขาจะเอา
ค่ะ
400,000 มาจากไหนล่ะ อย่างพรรคเล็ก10กว่าพรรคในขณะนี้เนี่ย12พรรคมีสสอยู่16คนในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คะแนนทั้ง12พรรครวมกันแล้วนี่ยังไม่ถึงล้านเลยคุณชลกนก
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะระบบเลือกตั้งแบบ2562ที่เรานับ ผลการเลือกตั้งเมื่อปี62เนี่ยเป็นระบบพึงมีทำให้การคำนวณสสเนี่ยมันไปลงที่พรรคเล็ก
อืม
ซึ่งเป็นเหตุที่ไม่เคยเกิดมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทำให้พรรคบางพรรคเนี่ย
อืม
ได้คะแนนแค่ 30,000 ก็ได้สส1คน
อ่า
ใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อ 100หารเนี่ย
ค่ะ
พรรคเล็กจะหมดสิทธิ์เลยตายกันยกเข่งครับ
อืม
นะฮะตายกันเป็น
อืม
ต้องบอกเลยว่าโอกาส ที่จะได้สสกลับมาสมัยหน้าเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่เหลือเลยแหละนะครับทีนี้ 500หารก็เปลี่ยน4ล้าน40ล้านตั้งเหมือนเดิมแต่เอา 500ไปหารแทน100ไง
ค่ะ อืม อ่ะ ค่ะ
500หาร40ล้านได้เท่าไหร่ครับคุณชลกนกก็เท่ากับ
80,000ค่ะ
80,000
หมื่นค่ะ
80,000 นะเห็นไหมครับแสดงว่าจากเดิมสส1คนปฏิริษีเนี่ยต้องใช้สิทธิ์ผู้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่ตั้ง จำนวนคนโหวตตั้ง
400,000
400,000 คนตอนนี้เหลือแค่ 80,000 เห็นไหม
ค่ะ อ่า
80,000 พรรคเล็กเขาก็ยังดีกว่า 400,000 เขาหาแค่ 80,000 ได้สส1คน
ค่ะ
แต่สำหรับผมเนี่ย 80,000 ก็ไม่ง่ายสำหรับผมนะ
อืม ค่ะ
เพราะแนวโน้มการเลือกตั้งรอบหน้ามันจะเป็นการสู้กันทั้งสองพรรคใหญ่
อืม
นะฮะเดิมพันมันสูงผมเลยไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
ต่อให้เอา500หารเนี่ยพรรคเล็กจะเหลือสักกี่พรรคกันแน่อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่น่าคิดแต่เอาล่ะ พรรคเล็กเขาก็ยังคิดว่าเขามีเอาหน้าให้โอกาสเขาเถอะ
อืมค่ะ
นะครับ 80,000 คนเนี่ยนะครับเขายังคิดว่าเขาทำได้ก็ต้องวัดกันดูนะครับให้เป็นโอกาสดังนั้นอันนี้เป็นพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณชลกนกครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับครับฉะนั้นนี่เป็นที่มาไงนะที่ครับ
ทีนี้ ค่ะ ฟังแล้วมันก็ดูดีนะคะอาจารย์ขาเหมือนกับว่าพอเราหาร500พรรคเล็กก็มีโอกาสเพราะว่าเราก็ต้องการการเมืองแบบที่มันไม่ได้มีแค่สองพรรคแต่ทำไมมันถึงมีปัญหาเยอะแยะจังเลยล่ะคะ
ทีนี้ถ้าไปใช้หลักการให้มันมีพรรคที่หลากหลาย มีพรรคตั้งแต่ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ไปขนาดจิ๋วด้วยปัจจุบันนี้ผมเรียกว่าพรรคกลุ่มนี้เป็นพรรคจิ๋วนะครับ
อืม
พรรคเล็กนี่มันควรจะเป็นพรรคที่10-20
อ๋อค่ะ
เสียง นะครับพรรคที่ 1เสียง2เสียงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเรียกพรรคขนาดจิ๋วอ่ะนะครับมันไม่เล็กอ่ะมันจิ๋วไปเลยอ่ะนะครับมันก็ถ้าพูดถึงความหลากหลายทางการเมืองเนี่ยแน่นอนมันก็
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
อธิบายได้มันก็เป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
แต่ว่าก็มีความหมายอยู่ว่าเอ๊ะพรรคเล็กก็บางทีก็ต่อรองทางการเมืองมีวัฒนธรรมแจกกล้วยแจกอะไรกันมันก็มีปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะครับว่ามันสภาพเมื่อไม่เป็นพรรคเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันทำให้คนที่ได้สส1หรือ2คนกลายเป็นไปหาประโยชน์กันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ถูกตั้งคำถามอยู่เหมือนกันสำหรับบางคนบางพรรคนะครับไม่ได้ทั้งหมดนะครับพรรคที่ดีก็มีนะครับที่เขาอยากทำให้เกิดพรรคจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วระบบพรรคใหญ่ของบ้านเราบางทีถ้าย้อนไปตอน2540ระบบเลือกตั้งแบบ
ค่ะ
2ใบมีบัญชีรายชื่อ100คนแล้วก็ระบบเขต400เขตเนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่ามันกลายเป็นทำให้เกิดเผด็จการรัฐสภาเสียงข้างมากพรรคเดียวเด็ดขาด
ค่ะ
การตรวจสอบเป็นปัญหาเป็ดง่อยไปหมดตอนนั้นมันก็เกิดปัญหาชนิดหนึ่งเหมือนกันอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับแต่เอาล่ะทางออกที่ควรจะเป็นคืออย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าต่อให้จะเป็นระบบ100หรือ500เนี่ยนะครับเอา500หารเนี่ยพรรคแบบเพื่อไทยเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะเอา500หารเนี่ยมันเท่ากับ100เสียงสส ในบัญชีรายชื่อเนี่ยมันจะกระจาย ได้ไหมครับมันจะกระจายหมายความว่า
อืม ค่ะ
สมมติว่าเพื่อไทยเขาได้10ล้านเนี่ย10ล้านเนี่ยถ้าเอา400,000ไปหารเนี่ยเขาก็ได้ประมาณสัก20ถ้า
ค่ะ
400,000 คนต่อหนึ่งนะถ้าประมาณ25คน
25
นะครับ
ค่ะ
นั่นคือเอา100หารเขาจะได้25นะครับแต่ถ้า8หารเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอา80,000 หารใช่ไหมคะ
เอา 8เอา 80,000 หารใช่ไหมครับมันก็จะทำให้
125 เพิ่มขึ้นมา
ใช่ มันก็จะทำประเด็นก็คือว่าถ้าเอา 400,000 หารเนี่ยเขาจะได้น้อยใช่ไหมครับเขาจะได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอา 80,000 หารเนี่ยเขาจะได้มากขึ้นแต่ว่าที่เพื่อไทยที่เขากังวลก็คือประเด็นเรื่องการไปกำหนดสัดส่วนสสพึงมีด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมครับสสพึงมีตามระบบรัฐธรรมนูญ2560ที่บังคับใช้ครั้งแรกในปี62ในการเลือกตั้ง2ไปกำหนดสสพึงมีทำให้ตอนนั้นเนี่ยบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะ
สสพึงมีคืออะไรคะอาจารย์ ค่ะ
สสพึงมีหมายความว่า เอาจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็หารด้วยสัดส่วนของจำนวนที่พรรคได้เนี่ยนะครับแล้วไปกำหนดกันว่าหารมาเป็นกองแล้วก็ไปกำหนดกันว่าแต่ละพรรคควรได้สสเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับ
อืมค่ะ
เช่นเพื่อไทยเนี่ยเหตุที่เขาไม่ได้สส ระบบบัญชีรายชื่อทั้งที่เขาควรจะได้เนี่ยเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแต่ว่าสสเขตเขาได้เกินโควต้าไปแล้วไง
อ๋อ
พอได้เกินโควต้า
ก็เลยไม่เหลือให้ปาร์ตี้
มันเกิน
ค่ะ
ถูกต้องมันเกินจำนวนสสที่พึงจะมีอ่ะพึงมีของเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
ทำให้บัญชีรายชื่อเขาเป็นศูนย์เลย
อืม
นะครับเอามาเติมไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับคนละกลไก
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งต้องไปดูว่า
ค่ะ
โจทย์เรื่องสสพึงมียังคาอยู่ไหมถ้าคาอยู่เพื่อไทยคงสู้แน่คงร้องศาลรัฐธรรมนูญแน่
อืม
แต่ว่าเหตุที่เพื่อไทยเขาบอกว่าถ้าเขาเอา100หารเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเขาเพราะว่าพรรคใหญ่ยังไงเขาก็
ค่ะ อืม
ไม่ว่าเอา500หารหรือ100หารเนี่ยเขาก็พูดง่ายๆเขาก็สู้ได้แต่
ค่ะ
ถ้าเอา 80,000 ถ้าเอา500หารเนี่ย มันกระจายมันจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยไปหารจากเขาใช่ไหมครับมันไม่แลนสไลด์พูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
มันไม่แลนสไลด์ใช่ไหมครับเช่น
ค่ะค่ะ
แทนที่พรรคเล็กจะเอา 400,000 ไปหารเนี่ย
อืม
พอบางพรรคได้แค่ 200,000 ก็แย่งสสกันไปตั้ง2คนน่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้โอกาสที่เขาจะแลนสไลด์แบบปี
อืม
2540 ในการเลือกตั้งปี 2546 ตอนคุณทักษิณเป็นนายกครั้งแรก ผมไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
45 หรือ 46 นะจำไม่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งปี 48 ด้วยเนี่ยคะแนนเพื่อไทยเนี่ย คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เขา เกิน50คนเลยจาก100คน
อืมอื
6-70 คนถ้าผมจำไม่ผิดไง
ม
นะครับซึ่งถ้ายุทธศาสตร์แลนด์สไลด์เนี่ยมันก็ต้องใช้100หารครับคุณชลกนก
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าไปใช้500หารเนี่ย
อืม
โอกาสที่พรรคขนาดกลางขนาดเล็กขนาดจิ๋วจะมาแบ่ง จำนวนสสในระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยมันเป็นไปได้สูงกว่า ใช่ไหมครับเพราะสัดส่วน
อืม ค่ะ
ของการได้มาของสสในระบบบัญชีรายชื่อมัน จะใช้คะแนนเสียงที่ได้มาเนี่ยน้อยลงไม่ใช่400,000จะใช้แค่ 80,000เห็นไหมครับมันก็กระจายไง
อื ม
ใช่ไหมครับเพราะเขาต้องการให้เกิดระบบสองพรรค
ค่ะ
นะครับเพื่อไทยต้องการให้เกิดระบบสองพรรคพรรคใหญ่สองพรรคแบบ40นะครับทั้งคุณทักษิณด้วยก็ต้องการแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ก็เป็นเหตุให้ซึ่งสุดท้ายผมเข้าใจว่า
ค่ะ
ถ้ามติของกรรมาธิการวันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะกำลังจะโหวตมั้งวันนี้นะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้
วันนี้น่าจะลงมติเมื่อวานสภาล่ม
ค่ะในเรื่องบัตรสองใบคนละเบอร์อันเนี้ยสรุปแล้วว่าสรุปเป็นบัตรสองใบคนละเบอร์ แล้วก็อีก
คนละเบอร์ใช่ไหมครับไม่ใช่ใบเดียวเพราะเพื่อไทยก็เสนอเบอร์เดียวกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ดังนั้นทีนี้ประเด็นที่ทางทำไมอยู่พรรคร่วมรัฐบาลมาพลิกท่าที
ค่ะ
นะครับจากเดิมก่อนหน้านี้ถ้าคุณชลกนกท่านผู้ฟังจำได้เนี่ยพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ค่ะ
แม้แต่ภูมิใจไทยเนี่ยยังบอกเลยก็100 คนก็เอา
อ่า
สนับสนุน100 คนให้ซ้ำไปเอา100หารนะพูดง่ายๆนะครับ
ผ่านกรรมาธิการไปแล้วด้วย
แต่เมื่อวานเนี่ย ใช่เมื่อวานเนี่ยบิ๊กตู่นายกเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจน500หาร
ค่ะ
นะครับถ้าส่งสัญญาณชัดเจนแบบนี้ฉะนั้นโหวตวันนี้ผมคิดว่าไม่น่าพลิกอ่ะ
ค่ะ
เพราะพปชรพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลคงไม่ปล่อยฟรีโหวต
อืม
ก็คงเป็นมติพรรคว่าเป็นมติพรรคเนี่ยรวมกับสสทั้ง
อื ม
สายบิ๊กตู่บิ๊กป้อมผสมกันเนี่ยมันก็เกือบจะ 100% แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่จะออกมาเป็น
ค่ะ
ข้อยุติในเรื่องของการคำนวณระบบบัญชีรายชื่อก็คงเป็น500หาร นะครับซึ่ง
อืม
เหตุที่พลิกมานี่แน่นอนก็ โพลล่าสุดของนิด้ามีส่วนนะผมคิดว่านะครับไปเป็นตัวเร่งให้เกิดการตัดสินใจใหม่เพราะว่า
อ่า ค่ะ เรื่องแลนด์สไลด์เนี่ยเหรอคะอาจารย์
มีการสำรวจว่า ใช่ครับเรื่องแลนด์สไลด์แล้วก็ สัดส่วนของประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองถ้ามีการเลือกตั้งในวันนี้เนี่ย นะครับปรากฏว่าร้อยละเกือบ36
อืม
37เนี่ย เลือกพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มากเป็นอันดับหนึ่งแบบมากกว่าทุกพรรคเลยมากแบบขาดด้วยแล้วก็
อืม
นายกในดวงใจก็จะเลือกคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งรู้สึกจะเกือบ 30% แซงคุณพิธา
ค่ะ
ทั้งที่คะแนนก่อนหน้านั้นถ้าย้อนไปสัก
ค่ะ
2-3 เดือนคะแนนคุณพิธาเนี่ย ยังมากกว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อ่า ค่ะ
นายกลุงตู่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยหล่นไปอยู่อันดับ4นะครับ
อืม
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาล่าสุดเนี่ยแซงแหกโค้งไปเลยเกือบ
ค่ะ
30% ซึ่งคะแนนค่อนข้างสูง และความน่าเชื่อถือของนิด้าโพลก็มีส่วน
อืม
นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ชัชชาติด้วยหลายอย่างอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้
ค่ะ
วิปรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลคิดใหม่นะครับคิดใหม่
อืม
เอาชัวร์เอาแบบลงสนามแล้วแบบ
ค่ะ
มีโอกาสชนะดีกว่าลงมาแล้วไปตายเอาดาบหน้าอะไรแบบนั้นนะครับครับ
ไม่เครียดมาก อืมอืมค่ะงั้นถามในใจอาจารย์ได้ไหมคะถ้าตัวอาจารย์เองอาจารย์สนับสนุนเชียร์หาร500หรือหาร100คะ
คือถ้าเป็นหลักการปกติเนี่ยเพราะว่า เจตจำนงของการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้พอไปใช้โมเดล 40 เนี่ยถ้าเป็นหลักการตามแนวคิดทฤษฎีมันต้องเป็นร้อยหารครับ
ค่ะ
มันต้องเป็นร้อยหารนั้นเป็นหลักการ
อื ม
รัฐธรรมนูญออกแบบถ้าคือออกแบบภายใต้โมเดลแบบ2รัฐธรรมนูญ2540เนี่ย
อืม
มันต้องใช้ร้อยหาร
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการเมืองเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อืม
การประเมินแพ้ชนะด้วยนะครับใครมีโอกาสชนะมีโอกาสแพ้มันต้องประเมินคู่แข่งคู่อะไรตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
การมาเปลี่ยนจาก100มาเป็น500เนี่ยผมเข้าใจได้เลยนี่เป็นลักษณะธรรมชาติของการเมืองไทย
อืม
นะครับถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งถูกผิดก็ต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามันขัดรัฐธรรมนูญไหมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
กรณีนี้ซึ่ง ผมดูแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับครับก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับแต่ว่า
อืมค่ะ และศาลค่ะ
คือระบบเลือกตั้งของบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบที่พยายามออกแบบ ให้มันตอบโจทย์การเมืองในประเทศไทยมากไปหน่อยจนบางที เราจะบอกว่าเราไปใช้แบบฝรั่งเศสก็ไม่ได้แบบเยอรมันก็ไม่ได้แบบอเมริกาก็ไม่ได้เราแตะนิดแต่หน่อยดึงเข้ามาจนสุดท้ายเป็นแบบไทยๆนะฮะ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งบางประเทศเขา ก็ไม่เคยมีตัวอย่างเช่นระบบ จัดสรรปันส่วนผสมที่ใช้ในรัฐธรรมนูญ2560ที่ใช้กับการเลือกตั้งปี62เนี่ยเป็นระบบที่ไม่มีในโลก
ค่ะ
นะครับแต่เป็นคนไทยคิดขึ้นเองนะเป็นนวัตกรรมการเลือกตั้งสำหรับนักการเมืองไทยสำหรับพรรคการเมืองไทยเลยนะครับครับ
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเรื่องนี้นี่น่าจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งในตอนนั้นเนี่ยศาลท่านจะชี้ขาดเลยไหมคะว่าคือหาร500หาร100อะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ท่านคงไม่ไปชี้ขนาดนั้นนะครับประเด็นเรื่อง100 500ไม่น่าจะเป็นประเด็นเป็นประเด็นแค่ว่าการแก้รัฐธรรมนูญในขณะนี้กระบวนการทั้งหมดอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมัน
ค่ะ
ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับผมคิดว่าน่าจะประเด็นนั้นมากกว่า
อืม
นะครับครับ
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องดูที่คำขอของผู้ร้องด้วย
เท่าที่ฟัง ค่ะ อ่า
ว่าขอไปถึงขนาดไหนเช่นถ้าขอไปถึงขนาดว่า ให้วินิจฉัยว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่ถูกต้องที่สุด นะฮะตามหลักการในวาระแรกเนี่ย
อืม
ควรใช้หลักร้อยหรือ500เพราะว่าตอน
ค่ะ
วาระแรกเนี่ยมันรับร่างมาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ10กว่าร่างนะ รับมาแต่ละร่างไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ที่เหมือนกันคือระบบ2ใบ
อืม
นะครับ
อ่า
บัตรเลือกตั้ง2 ใบเนี่ยเหมือนกันเกือบทุกร่าง
ค่ะ
แต่ว่า100กับ500หารเนี่ยมันไม่ได้เป็นเอกภาพในวาระที่1นะฮะมันพูดง่ายๆเปิดช่องให้มีการแปรยติฉะนั้น
อืม ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่คำขอของผู้ร้องขึ้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าขอให้วินิจฉัยด้วยไหม ว่าทางที่ถูกต้องควรจะหาร100หรือ500ก็อาจจะเป็นไปได้ครับจุดกนกครับในตอนนั้น
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะอืมก็ต้องรอติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปทีนี้จะถามอาจารย์ค่ะว่าสองแนวทางเนี้ยค่ะอะไรที่มันเหมือนกับว่าจะมีปัญหาในทางปฏิบัติมากน้อยกว่ากันคะ
ครับ ผมคิดว่า จริงๆระบบเลือกตั้งบ้านเรานี่มันมีทุกสูตรแล้วนะคุณชลกนกนะที่มีในโลกอ่ะ
อ๋อค่ะ
ผมว่าถ้าพูดถึงในแง่การจัดการกกตเนี่ยกกตเจอมาแทบทุกระบบแล้ว แล้วก็
อืม
พี่น้องประชาชนในฐานะ voter เนี่ย ก็เจอมาทุกระบบนะครับตั้งแต่นู่นย้อนไป
ค่ะ
20-30 ปีเป็นระบบเขตเดียวเบอร์เดียวบ้างเดี๋ยวก็กลับมาเป็น แบ่งเขตเรียงเบอร์บ้างใช่ไหมครับเขตหนึ่งมีตั้ง 3เบอร์อย่างเงี้ยเอา1
ค่ะค่ะ
2 3มายุคหนึ่งก็บอกเฮ้ย one man one vote เขตเดียวเบอร์เดียวเห็นไหมมันก็มานะครับแล้วก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
40ก็มา2ใบ นะครับพอ50ก็50เนี่ยมาบัญชีรายชื่อ8ภาคนะครับคุณชลกนก
ค่ะ
เนี่ย50นี่ก็แปลกไปอีกนะครับ บัญชีรายชื่อผมเข้าใจว่า มีสสบัญชีรายชื่อรู้สึกจะ10บัญชีนะครับเช่นภาคอีสานเนี่ยมีสสบัญชีรายชื่อได้10คน นะครับภาคกลาง10คนอะไรแบบนั้นแบ่งเป็นบัญชีรายชื่อไม่ได้ใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งนะ
อืม
เป็นภาคเลยก็มีนี่คือ
ค่ะ อ๋อ
50พอมาเป็นรัฐธรรมนูญ60นะครับกลายเป็นใบเดียว
ค่ะ
บัตรใบเดียวไปนับ2ขยักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปนับ2 รอบอ่ะเห็นไหมครับเห็นไหมมัน
อืม
ก็ผมคิดว่าประชาชนก็คงเข้าใจแหละแต่ว่าก็ มันก็อาจจะไม่ถึงขั้นยุ่งในเรื่องของการจัดการหรอกเพราะเราเจอมานะครับคงไม่ถึงขั้นสับสนมากเพียงแต่ว่า
อืมอืม
มันอาจจะมีการร้องคัดค้านนะครับของพรรค
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะเห็นต่างหรือเสียประโยชน์เขาก็ต้องใช้สิทธิ์ในการร้องไปหาคือว่า อย่างเพื่อไทยถ้าเขาไม่เห็นด้วย500เนี่ย ถ้าเขาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญล่ะ
ค่ะ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญนะเอา500หารนี่นะสมมุตินะ
อ่า ค่ะ
โอ้ปรากฏมันเคออสยาวเลยนะครับมันสุญญากาศ
ค่ะ
แล้วจะมาตั้งต้นแก้รัฐธรรมนูญกันใหม่ใช้เวลากี่เดือนครับคุณชลกนกอีก
อ๋อ
4 5 6 เดือนไม่รู้เสร็จหรือเปล่าหมดวาระพอดีฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อเลือกตั้งรัฐบาลก็ต้องใช้พระราชกำหนด พระราชออกเป็นพระราชกฤษฎีกาออกเป็นพระราชกำหนดว่าด้วยการเลือกตั้ง
อืม
ก็ยิ่งรัฐบาลก็ยิ่งจะได้เปรียบเพราะสามารถกำหนดได้ว่าจะออกระบบเลือกตั้งแบบไหนมาใช้ที่ตัวเองได้ประโยชน์เพื่อไทยก็ต้องคิดมากเหมือนกันถ้าเพื่อไทยจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีพรรคอื่นถ้าเพื่อไทยไม่ยื่นแต่อาจจะมีสสคนอื่นก็เข้าชื่อยื่นก็เป็นไปได้ไง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมเนี่ยเรื่องนี้ฟังอาจารย์พูดฟังไปฟังมามันก็คือเรื่องการเมืองล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมืองนะครับอย่างคุณชลกนกถามผมหน่อยว่า ถ้าเป็นกรอบคิดทฤษฎีในเชิงวิชาการมันก็จะถูกอธิบายอีกแบบนึง นะครับแต่ถ้าใช้หลักของการแข่งขัน
ค่ะ
ความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองมันต้องทำความเข้าใจอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะธรรมชาติการเมืองไทยกับหลักคิดทฤษฎีหรือหลักวิชาการเนี่ย
ค่ะ
มันเดินสวนทางกันมาตลอดอยู่เหมือนกันนะครับ บางเรื่องมันคนละอย่างเลยนะครับบางเรื่องแน่นอนอาจจะไปด้วยกันได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติบางเรื่องในโลกวิชาการโลกของทฤษฎีคนละอย่าง
อืม อืม อืม
แต่โลกของการปฏิบัติการโลกของความเป็นจริงในทางการเมือง มันก็เป็นเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบ ใช่ไหมครับ
อืม
ครับนี่เราต้องทำความเข้าใจนะครับนี่คือการเมืองนะครับครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะต้นแบบหาร500ที่เคยอ่านกันมาเนี่ยคือมาจากเยอรมันทางนู้นเนี่ยเขามีการคิดอะไรแบบเราหรือว่าแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือเยอรมันเนี่ยเขาจะไม่กำหนดจำนวนสสไง
อ่าที่อาจารย์บอกมาค่ะ
นะครับเขาใช้ แบบปี 2562 ที่มีการเลือกตั้งแบบใบเดียวอะไรทำนองนั้นนะ พอเขาไม่กำหนดจำนวนสสเนี่ย
อืม
เขาก็บอกเลยว่าแต่ละพรรคที่พึงมีได้เท่าไหร่เนี่ยคือไม่ไปกำหนดพึงคำว่าจำนวนพึงมีไว้ คือคำนวณเลยเอาสัดส่วนที่พรรคการเมืองนั้นได้
อ่าอ่าค่ะ
ประชาชนมาเลือกเนี่ยจำนวนเสียงที่ได้เนี่ย ก็หารเลย
อืม
นะครับบางพรรคอาจจะเช่นเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะ
ค่ะ
รวมกันแล้วทุกพรรคสส500คน600คนก็เป็นไปได้ไม่ได้เป็นล็อกเพดานไว้ไงนั่นเป็นระบบเยอรมัน
อืม
นะครับซึ่งเราไม่ได้เอามาใช้ทั้งระบบเพราะเราใช้ระบบที่มีเพดานสสนะครับอย่างปี
ค่ะ อืม
2560 ในการเลือกตั้ง 62 เนี่ยระบบบัญชีรายชื่อมัน350คนนะ
ค่ะ
ไอ้ระบบบัญชีรายชื่อมัน150คนโทษที125คนใช่ไหมครับ แล้วก็ระบบเขตเนี่ยมัน375คนนะมันไม่ใช่400บวก100เหมือนระบบที่กำลังแก้ไขนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่มันก็ล็อกเพดานได้ไงว่าบัญชีรายชื่อต้องไม่เกิน125นะครับเขตไม่เกิน375แต่เป็นระบบเยอรมันจะไม่กำหนดเพดานสส
ค่ะ ค่ะ อื
คำนวณมาแล้วแล้วแต่จะได้ไปเลยนะครับไปคำนวณไปซึ่งบางทีอาจจะเกิน 500ใช่ครับครับ
ม นี่คือความต่าง อืมนี่คือความต่างค่ะค่ะอืมในที่สุดอาจารย์มองว่าไม่ว่าจะเป็นอย่าง
ครับ คือเขาต้องการให้ทุกเสียงไม่ตกน้ำอ่ะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามอาจารย์ก็มองว่าชาวบ้านเลือกถูกหมดแหละถูกไหมคะไม่ว่าจะร้อยหารร้อยหาร500คือคนอยากเลือกตั้งเต็มทีแล้ว
ครับ
ยังไงก็เลือกได้ไม่สับสนแน่นอน
ครับ คือ ผมคิดว่า ถ้ามองในฐานะ voter เนี่ยประชาชนผู้เขาใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยผมว่าคนไทยรู้จักมักคุ้นกับสารพัดระบบ
ค่ะ
นะครับมันก็แม้แก้วันนี้ผมคิดว่าก็ไม่นิ่งหรอกมีโอกาสก็คงแก้กันกลับไปกลับมาอีกเพราะว่า
ค่ะ อืม
ระบบเลือกตั้งมันเป็นเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองด้วยนะ
อืม
พรรคที่เขาอยากแก้เขาก็ต้องมองว่าแก้แล้วเขาได้ประโยชน์ไหมนะครับ
ค่ะ อืมอืมค่ะอาจารย์
บางทีเขาก็ไม่ได้สนใจว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าหรือมันสับสนขึ้นหรือเปล่าหรือมันเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงไหมนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเวลามองการเมืองก็ต้องมองทั้งระบบแหละนะครับอย่าไปมองแค่เรื่องเลือกตั้งอย่างเดียว
ค่ะ
นะชนะไปแล้วทำอะไรให้ชาวบ้านบ้างชนะไปแล้วไปโกงหรือเปล่านี่ก็เป็นโจทย์ที่ต้องมองภาพใหญ่ด้วยนะครับครับ
อืม อืม ค่ะค่ะค่ะถึงขั้นชี้ชะตาอนาคตการเมืองของใครบ้างไหมคะในการ พูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ
ผมคิดว่าก็การเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นหลายอย่างและเป็นจุดจบของบางอย่างเหมือนกัน เพราะเดิมพันครั้งนี้มันจะสูงมากนะครับก็คงต้องติดตามกันรวมทั้งเรื่อง
อืม ค่ะ
ประมาณกลางๆสิงหาเนี่ยก็คงมีเรื่องวาระ8 ปีของนายกบิ๊กตู่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่านายก ค่ะค่ะ
ก็คงมีคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญและนี่ก็จะเป็นปมร้อนทางการเมืองอีกหนึ่งปม ที่จะเพิ่มเข้ามานอกจากระบบเลือกตั้งที่กำลัง
อืม อืม
จะโหวตกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะรู้ผลแล้วล่ะครับหรือกำลังโหวตอยู่ผมไม่แน่ใจนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะดรสุริยะใสกตศิลานะคะคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะให้ความกระจ่างกับเรากับคุณผู้ฟังเลยนะคะว่าไอ้หารร้อยหาร500มันคืออะไรทิศทางจะไปทางไหนซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่มีการพลิกโผมากนักนะคะแล้วก็คงจะมีเรื่องราวร้อนๆของการเมืองให้เราได้ติดตามกันต่อทั้งในช่วงเดือนหน้าแล้วก็ในช่วงที่จะมีการประชุมเอเปกกันในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะติดตามกันต่อไปค่ะในเรื่องของการเมืองเราก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันเป็นระยะนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อในช่วงสายตรงจากสภาค่ะ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus